บริษัทอสมทจำกัดมหาชนนะคะแถลงผลประกอบการไตรมาสที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ โดยนายสุระเกณฑ์ธนสินรักษาการตำแหน่งรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่และรักษาการในตำแหน่งกรรมการผู้อำนวยการใหญ่นะคะแล้วก็เตรียมแถลงข่าวการปรับผังรายการใหม่ต้นอาทิตย์หน้าพร้อมปัดข่าวลือเตรียมปลดรายการข่าวข้นคนข่าวแล้วก็รายการวู้ดดี้ออกจากผังค่ะ
ช่วงสั้นๆในพฤศจิกาธันวาหรืออาจจะเลยเป็นมกรานะครับธีมของเราก็คงจะมองถึงความสามัคคีแล้วก็แนะวิธีการซ่อมบ้านโดยมีวิทยากร ที่รู้จักในเมืองไทยหลายๆคนนะครับ อีกอีกอย่างหลายๆอย่างเนี่ยเราไม่ได้ซ่อมอย่างเดียวนะเรามองถึงทางด้านเกษตรด้วยทางด้านจิตใจด้วยฟื้นฟูจิตใจหลายอย่างเลยวันนี้กับช่องเก้านะครับในการข่าวจะเห็นว่าเราเพิ่มรายการข่าวเข้าไปเพื่อ ให้คนที่ น้ำท่วมแล้วรู้ว่าเราจะช่วยยังไงนะครับและสิ่งสำคัญคือ มันจะมายังไงมาเมื่อไหร่มาหรือเปล่า เราจะป้องกันอย่างไรอะไรเงี้ย นี่คือหลักพอคงไม่ล่ะครับไม่ล่ะครับเพราะรายการข่าวข้นเนี่ยเป็นรายการซึ่งเอ่อเราเรียกว่าเป็น entertainment ข่าวนะทุกรายการนะครับวันนี้เราให้ให้นโยบายไปว่าคงจะมองถึงความสามัคคีอันนี้หลักเลยนะ
ไม่ตายก็แค่หาใหม่
ด้านเจ้าของรายการอย่างวู้ดดี้ก็ไม่ได้กังวลและไม่เครียดค่ะ ถ้ารายการของตัวเองจะหลุดผังในปีหน้าจริงๆ
ได้มายังเดิมชีวิตยังไม่สิ้น ให้ดิ้นไป ยิ้ม
ณตอนนี้ยังไม่ทราบนะครับรายละเอียดก็ผมเชื่อว่าผู้จัดทุกคนแม้กระทั่งตัวช่องเองก็คงยังไม่มีอะไรออกมาชัดเจนมากนะครับแต่แต่คิดว่าปีหน้าถ้าเกิดมีการปรับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่าถ้าประชาชนหรือว่าคนดูเนี่ยได้รับสาระหรือว่ารูปแบบรายการที่น่าสนใจมากขึ้นผมว่ามันเป็นบวกสำหรับ สังคมอยู่แล้วครับผมไม่คิดเตรียมการเพราะว่าผมว่าในโลกนี้มันมีอะไรยั่งยืนผมทำรายการไม่ว่าจะรายการไหนก็ตามผมไม่เคยคาดหวังว่าจะอยู่จนวันตาย ผมคือทุกวันที่ผมจัดรายการเช้าหรือกลางคืนผมคิดซะว่านี่คือวันสุดท้ายที่เราจัดและคิดอย่างนี้แล้วมันก็ไม่มันไม่เครียดมันไม่ทุกข์แล้วผมผมไม่รู้สึกอะไรอยู่แล้วครับ
ว่ามันต้องเป็นไป
ไม่แคร์สื่อสมกับเป็นวู้ดดี้จริงๆเลยนะคะส่วนจะหลุดผังอย่างที่มีข่าวหรือเปล่าต้นปีหน้าคงจะได้รู้กันแน่นอน
ชีวิตยังคงอยู่ให้สู้ต่อ น้ำพระทัยของพ่อ เป็นแรงใจ ทรัพย์สินเงินทองมันนอกกาย